เตรียมเสบียงไว้เลี้ยงตัว ตอน การคุมกำเนิดถือว่าบาปไหม ถาม การคุมกำเนิดเป็นบาปในทางใดทางหนึ่งหรือไม่คะ ตอบ บาปที่เกี่ยวกับชีวิตนั้นเข้าข่ายปาณาติบาต สำหรับปาณาติบาตนั้นประกอบด้วยองค์ คือ 1. มีความคิดที่จะฆ่า ตั้งเจตนาว่าจะสังหารแน่ๆ แต่ตราบเท่าที่ยังไม่ลงมือสังหาร ปาณาติบาตก็ไม่สำเร็จครบองค์ 2. สัตว์นั้นมีชีวิต หมายความว่าถึงแม้เห็นเงาวูบวาบแล้วนึกว่าเป็นสัตว์ก็ไม่นับ ถึงแม้จะมีเจตนาฆ่า ปาณาติบาตก็ไม่สำเร็จครบองค์ 3. มีความพยายามลงมือฆ่า หมายความว่าถึงแม้มีเจตนาอยู่ในใจว่าจะเอาจริง แต่ยังไม่มีการลงมือจริง อาจเปลี่ยนใจได้ซะก่อน ปาณาติบาตก็ไม่สำเร็จครบองค์ 4. สัตว์นั้นตายลง หมายความว่าองค์ข้อก่อนๆครบแล้ว แต่สัตว์ไม่ตาย ปาณาติบาตก็ไม่สำเร็จครบองค์อยู่ดี ขอให้พิจารณาว่าแม้ชีวิตก็ยังไม่เกิด เจตนาฆ่าก็ยังไม่มี แถมสัตว์ไหนๆก็ยังไม่ได้ตายลงไป เพราะฉะนั้นบาปข้อปาณาติบาตก็ยังไม่เกิดขึ้นหรอกครับ ทุกคนมีสิทธิ์อันชอบธรรมที่จะทำหมัน โดยเฉพาะสำหรับคนที่มีลูกแล้ว แต่ถ้าทำหมันโดยที่ยังไม่เคยมีลูกแม้แต่คนเดียว ก็อาจส่งผลถึงชาติถัดไปบ้าง คือจะมีลูกยากนิดนึง แต่ไม่ถึงกับมีไม่ได้เลย ถ้าพยายามจริงๆ คือแม้ไม่ต้องอาศัยยา ไม่ต้องอาศัยวิทยาการ ก็มีได้ ถ้าทำการบ้านไปเรื่อยๆ